เที่ยวตุรเคีย ล่องบอลลูนณเมืองคัปปาโดเกีย EP 8 ที่ท่านรับชมอยู่ขณะนี้เป็นขั้นตอนการอัดลมร้อนเข้า
ตอนนี้นะคะ บอลลูน นะคะ
เพื่อให้บอลลูนลอยขึ้น
เกือบจะได้ที่แล้วนะคะ
เมื่อบอลลูนพร้อม
ค่ะ อ๋อได้ที่แล้วค่ะ
เมื่อบอลลูนพร้อม ทัวร์จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่ในกระเช้าบอลลูน เพื่อเตรียมพร้อมสู่การลอยขึ้น บอลลูนหนึ่งกระเช้าจุคนได้ 20 คน มีกัปตันเป็นผู้บังคับบอลลูน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมทัศนียภาพของเมืองคัปปาโดเกีย ที่เต็มไปด้วยปราสาทหิน จนได้ชื่อว่า ดินแดนแห่งปล่องไฟนางฟ้า และจะเห็นบอลลูนยักษ์หลากสี ลอยล่องอยู่เหนือท้องฟ้าในยามเช้า กิจกรรมการล่องบอลลูนลมร้อนที่คัปปาโดเกียมีชื่อเสียง และได้รับการโหวตให้เป็นการล่องบอลลูนลมร้อนที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ก็บอลลูน
การทัวร์ล่องบอลลูนจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อบอลลูนลงจอด จะมีการเปิดแชมเปญฉลอง และมอบประกาศนียบัตรค่ะ
บอกเลย
เย็นดีครับ เย็นดีสนุกดี
เย็นดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ กับบอลลูน
แล้วเธอจะเสียใจ
มันมาไม่ได้แล้วงานนี้
สุดยอดค่ะ สุดยอด
สนุกมากครับ
สนุกมากค่ะ
สวัสดีค่ะ